เครื่องแขวน การแต่งตัวและการร้อยตาข่าย การแต่งตัวเครื่องแขวนดอกไม้สด มีส่วนประกอบคือ ลำตัวประกอบด้วยโครงและตาข่ายกับเครื่องแต่งตัว ซึ่งประกอบด้วยแบบต่างๆเช่น เฟื่อง ดอกทัดหู แบบผู้กลิ่น อุบะและมาลัย โครงหรือลำตัวของเครื่องแขวนส่วนใหญ่ ทำด้วยไม้ไผ่แก่จัด เหลาให้ค่อนข้างแบน ขนาดยาวตามต้องการ จำนวนที่ใช้ขึ้นอยู่กับลักษณะของเครื่องแขวน เช่น ตาข่ายหน้าช้าง ใช้โครงหนึ่งอัน บันไดแก้ว ใช้โครงสามอัน โครงนี้พันด้วยผ้าขาวเนื้อละเอียด เช่น ผ้ามัสลิน ผ้าลินิน หรือผ้าสาลูที่ตัดเฉลียงเป็นแถบยาวปลายเฉียง สี่สิบห้า องศา ตาข่าย ดอกไม้ที่นำมาร้อยสอดสานเป็นตาข่ายลายต่างๆ ซึ่งบางท่านเรียกตาข่ายว่าพระอินทร์ แต่โบราณมามี สิบเอ็ด ลาย คือ ลายเกร็ด ลายพระจันทร์ครึ่งซีก ลายสี่ก้านสี่ดอก ลายกระเบื้อง ลายแก้วชิงดวง ลายดาวกระจาย ลายอกแมงมุม ลายสามก้านสามดอก ลายหกก้านหกดอก ลายดาวล้อมเดือน และลายวิมานแปลง อุปกรณ์ที่ใช้ในการร้อยตาข่าย ประกอบด้วยด้ายสีขาว เข็มร้อยชนิดยาว การร้อยตาข่ายลายต่างๆ มีวิธีการร้อยที่แตกต่างกันในรายละเอียดบ้าง เช่น ลายเกล็ด ใช้ดอกพุดขนาดเดียวกัน ใช้เข็มร้อยดอกพุดดอกแรก ร้อยจากก้านไปหาดอก ดอกที่สอง ร้อยจากดอกไปหาก้าน แล้วตรึงกับผ้าตรงจุดที่กำหนดไว้ที่ขอบโครงพอแน่น แล้วร้อยต่อไปเหมือนเดิม จนจบแถวที่หนึ่ง จากนั้นเริ่มแถวที่สอง แล้วร้อยกลับไปกลับมา จนได้จำนวนแถวหรือรูปแบบตามที่ต้องการ ส่วนลายอื่นๆ ก็เป็นการร้อย แปลงจากลายเกล็ดที่เป็นแม่แบบหลักนั่นเอง